สวัสดีครับวันนี้ก็ มาพบกับรายการครัวสกปรกครับ อี พี ที่เจ็ด วันนี้เราจะมาทำมะม่วงนะครับ เยอะมากเลยกินหมดไหมเนี่ย ไปเอาเรานี่มันมี ส้มปี๊ด นี่เราต้องใส่ปลาปลาร้านะนี่ปลาร้าของเรา อืม
กี่ช้อนครับเนี่ย
สามแล้ว ก็ก็ อีกช้อนหนึ่ง เออ นะครับเราก็ต้องใส่น้ำปลาด้วย
กี่ช้อนฮะ เพราะเราใส่นี่เยอะเกินไปแล้วใส่ ปลาร้าเยอะแล้วช้อนเดียวพอพอแล้วเค็ม น้ำปลาร้าก็เค็มพอแรงอ่ะ อ่าแล้วต่อไปผงฟุ้งฟิ้ง
ครับ
เยอะไหม
ดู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  ไม่รู้มันโดนหรือเปล่าเนี่ย
<laughs>
แล้วเราไปเอาพริกกัน
ใส่อีก
โอ้ยพอแล้วครับพอแล้วครับ เฮ้ย นี่
ไปไปไป พริกกี่ช้อนชัวร์นะฮะ
ครึ่งช้อนพอ
ครึ่งช้อนเหรอ ไม่ชอบกินเผ็ดเหรอฮะ
วันนี้ก็มีเสียงบันดาลนะ พอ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 ใส่เยอะเปลือง ขาดอะไรอีกป่าวะ นี่เราลองมาชิมกันก่อนนะ วันนี้คือ คนอื่นชิม
จวดโลดเยอะๆโลด
ขอจะหมดไหมเนี่ย ให้ผมเพิ่มพริกมา น้ำปลาสักหน่อย นี่เมนูนี้จะตั้งชื่อว่าอะไร ช่วยกันคิดหน่อย
ส้มแสบดาก
เมนู ยำมะม่วง ยำมะม่วงที่ต้องคริที่
ส้มแสบดากครับ
เฮ้ย
ส้มแสบดากจนต้องจองห้องน้ำกันเลยทีเดียวเชียว เอาลูกส้มสักลูกดิ อ่าบอกนะครับว่าเป็นส้มอะไรที่เรามา
ส้มจี๊ด
ไหนลองโชว์นะโชว์นะโชว์ส้มโอ้โห
นี่กับมะม่วง
อือหือ อือหือ โอ้โหเปรี้ยวสะใจอะ
เรามีผู้แบบ ผู้ชิมอาหาร เรามีแขกรับเชิญนะผู้ชิมอาหารจากจริงๆครับ
ครับ
คลิปล่าสุดที่อะไรอะ
จะเลย
เฮ้ยไม่ใช่ วาดรูปวาดรูปกับช่องคุณนอน
อะ
Channel ไง
ครับ
คุณลองชิมนะครับ
อ่ะ ลองซิมเบิ้งนะครับ
เรามี ลองชิมเบิ้ง รสชาติเป็นไงครับ
อืม แซ่บอีหลีครับ
นะ
แซ่บอีหลีครับ ไม่ยอมครับ
แคบบุหรี่
ส้มครับส้มส้มส้มได้ส้มได้
แซ่บอีหลี
ส้มด้วยส้มด้วย ไหนตักตักส้มโชว์หน่อย
แซ่บอีหลี
โอ้โห
ให้กล้องดูได้ให้กล้องดูได้
ลูกบอล หรือว่าทองหยิบทองหยอดแล้วเนี่ย
ป๊าด อืม
เปรี้ยวแซ่บสะใจ ส้มแสบดากครับ
หน้าตาเขา
อืม
คุณลองชิมไหมครับคุณครับ
ขอเชิญนี่ครับเชิญกิมทีวีครับ
ผม ไว้กล้องเลยครับ
ไว้กล้อง
อืม สุดเลย แล้ว กินมะม่วงก่อนเนาะค่อยกินส้ม
หันไปหันมา
อื
อื
ม
ม มากินอีกได้นะครับ
อ๋อ โอ้ย ส้มด้วยส้มด้วยครับส้มด้วย แซ่บไหมฮะ
ดูคนนั้นนะครับแบบไม่เห็นนะ
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ช่องวาทีวีนะครับ พิมพ์ไปเลยครับ ดับเบิลยู เอ ที วี นะครับ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ
ผมไม่กินอีกเหรอครับ
ฮะ
ผักยกผักยก
เหลียวเนี่ย
ผักยกผักยก เห็นด้วยนะครับ
อืม เปรี้ยวเต็มๆครับ
เฮ้ย โอ้โห แซ่บ แซ่บ